อาเนี่ยคืออยากจะไปสนุกกับพวกเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเลยเพราะว่าคือการที่ได้ไปคบคนรุ่นใหม่เนี่ยมันทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆและไอเดียเหล่านี้อาจจะมาแก้ปัญหาโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทได้ ต้อง หนูยอมให้พวกพ่อไปการปาร์ตี้เถอะนะ
จริงเหรอคะ ดีค่ะคุณพ่อ เพราะว่าชื่อเนี่ยน้ำหนักอยากให้คุณพ่อไปค่ะ
นี่แล้วจะ
ลุกขึ้น
ทำเพื่อพ่อ
ท่านลองลุกเถอะหัวเข่าลูกผู้ชายประดุจดังทองคำ
อย่าให้อารมณ์โกรธโมโห อะไรหรือนี่มันมาปิดบังตาเราสิไม่เอา
ไอ้ลบอะไรเล่า
จะไม่เป็นคนอย่างนี้
ครับ
คุณพ่อคะ ถ้าคุณแม่รู้เนี่ย คุณแม่คงจะดีใจนะคะ ที่คุณพ่อเนี่ยไม่ไปวางแผนหนีไปเที่ยววันฮาโลวีนนะคะ ดีใจจังเลยนะคะ คุณพ่อที่ชื่อเนี่ยมีคุณพ่อที่น่ารักไปเที่ยวกับลูกกับเมีย
คุณแม่
โอ้ย
ไหนวะ คุณแม่มันมาอย่าง
คุณพ่อนะคะ คุณพ่ออย่าลืมนะคะ พาคุณแม่ไปด้วย
ได้ พาแม่ไป
ดีใจจังเลย
นี่ไหนๆก็ไปให้พร้อมๆกันหมดเลยสิครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะภรรยาท่านไปนะภรรยาพี่เป้ภรรยาพี่พันธ์น่ะน่าจะไปด้วยกันโอ้เขาจะได้ไปรวมกันนี่ฮาโลวีนปาร์ตี้นี่
ฮาโลวีนปาร์ตี้
นั่นแหละเขาจะได้รวมกันไปสนุกจะตาย
นี่มันคือพวกเราเปล่าครับพี่เบน ผมไม่แน่ใจ
ขำไปเถอะ
นี่เลยค่ะ อากูก็ทำฟักทองขนาดต่างๆนะคะนี่ตามที่พี่เลอร์เนี่ยร่างไว้อะโชว์
อันนี้ก็ได้ แบบนี้นะครับ
แบบนี้
ครับผม
เห็นไหมคะแล้วอากูเนี่ยก็ติดให้ทั่วร้านเลยค่ะ
แบบนี้เหรอ
นี่ก็ได้
โอ้ย ได้ดิได้ ถ้าเรียกแขกเข้าร้านได้นะติดให้เต็มร้านเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเสียรายเงินเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่เลิศนะคะก็ยังนี่ค่ะ
นี่ครับ
ร่างพวกผีมาด้วยนี่
นี่ผีแดง อันนี้ผีผ้าห่ม
<laughs>
อันนี้ ผีไม่มีตังค์กินข้าวครับ
นี่สิเอาอย่างนี้ดีกว่าอันเลิศลบ หรือทำหุ่นผีให้อ้วตัวหนึ่งนะเอาน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะแล้วก็อ้วจะไปตั้งไว้หน้าร้านเว้ยเอาไว้กันในพวกที่มาจอดรถหน้าร้านแล้วมันไม่เข้ามาในร้านเนี่ย นะ
เอาผีดิบเอาเฉพาะผีดิบนะฮะ
เอาผีดิบสิ
ไม่เอาผีสุกๆเลยนะเอาดิบๆเลยนะ
เอาดิบๆเอาผีดิบเลยโอ้ยลือนี่พูดจานี่เอาผีดิบสิ
เอาผีดิบนะ
เอาผีดิบแล้วนี่เดี๋ยวอ้วจะไปทำฟักทองแขวนให้เต็มร้านเลยให้เอานี่ไปด้วยนะ
ครับแบบเนี้ยตามแบบเนี้ย
แบบนี้เลย โอ้โห
แล้วก็ทำอันนี้ด้วย
พี่เลิศคะ พี่เลิศรู้ไหมคะว่าคุณพ่อคุณอาอามีแผนอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะว่าเขามีแผนอะไร เพราะพี่ก็ไม่เห็นเขาวางแผนอะไรกันนะ ตอนนี้พี่ไม่เห็นอะไรแล้วอะในสายตาพี่เห็นอยู่อย่างเดียว แต่หน้าชื่น น่ารักแล้วก็ขยันมาก
แล้วไงคะ
ๆก็น่ารักอ่ะ
นี่สำเร็จแล้วล่ะค่ะคุณหญิงน้องจิตคุณกำชัยให้เราไปงานปาร์ตี้ของยีชื่นด้วย
หวังว่าคราวนี้เขาคงไม่มีอะไรมาวางแผนหลอกลวงพวกเราอีกนะคะ
สิคะ นี่แต่ว่าว่าไปแล้วนะคะไอการคิดเรื่องไล่ตามจับสามีไปวันๆหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็ดีนะคะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยลืมเรื่องอิจฉาริษยาที่ทำงานไปได้เลยนะคะ
พูดถึงเรื่องไล่ตามสามีนี่นะคะ พี่ว่าพักหลังมาเนี่ยเขาชักจะเล่นกลกับเราบ่อยมากขึ้นแล้วนะคะ พี่ว่าเราน่าจะเอาคืนบ้างนะคะด้วยการซ้อนกลย้อนรอยกลับไปบ้าง ไม่ต้องรอนานค่ะวันฮาโลวีนนี้เลยนี่วางแผนวันนี้นะคะเราไปหาซื้อชุดฮาโลวีนกันเอาชนิดที่ว่าเด็กๆเห็นเราใส่แล้วกรี๊ดสลบไปเลยอะค่ะ รับรองว่าสามีเห็นพวกเราก็จะจำไม่ได้แล้วพวกเราก็จะ เต้นกันให้มันไปเลย พี่จุ๊บ baby พี่จุ๊บตาลาลาอย่างนั้นเลยนะคะ
ดีมากเลยค่ะ
คุณหญิงคุณหญิงค่ะ
แหมพอพูดถึงเรื่องย้อนรอยซ้อนกลสามีอะไรเนี่ยมันกินอะไรได้คล่องคอไปหมดเลยนะคะ
บอสครับเราจะเอายังไงดีนี่เรายังไม่บอกสาวๆของเราเลยนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแผนของเราเนี่ย
นั่นสิครับบอสคืออย่างนี้เนี่ยผมฝันค้างเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยไม่มีใครต้องฝันค้างนี่เราใช้แผนนี้นะเราจะไปงานปาร์ตี้ยายผาชื่นก่อนแล้วเราจะสลายตัวไปพัทยาเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง confirm ยืนยันตามนี้แน่นอน
เดี๋ยวแล้วเรื่องรายละเอียดของการเดินทางล่ะครับบอส เราจะพาสาวๆของเรา ออกมาจากงานให้พ้นสายตาเมียของเราได้ยังไง
สำคัญสำคัญสำคัญ
กำลังคิดอยู่ขอเวลาแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้ นัดน้องแอนน้องแนนน้องอ้อมไปกินข้าวเที่ยงก่อนไป
สามคนเหรอ
เที่ยงอย่างนี้เลยเหรอแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวก่อนท่านรองงานค้างอีกเพียบเลยท่านจะไปเลยเหรอ
ทำไมแล้วงานค้างหิวไม่ได้หรือไงตอนนี้ฉันมีอารมณ์เว้ยเฮ้ยไม่ใช่ฉันหิวเร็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 ว
เดี๋ยวนี้ผมก็รู้สึกหิวเหมือนกันครับ
รายการอาหารได้แล้ว
กินอะไรกินอะไร
อ๋อสวยดี
ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันฮาโลวีนที่ใกล้จะถึงเนี้ย
คือว่ามันจะไปอธิบาย
คือพวกเราอ่ะเตรียมของครบแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ชุดครบเซตอาบแดดเลยค่ะ บิกินี่นะคะเซ็กซี่มากค่ะ
โอ้เลิศ
ฉันนะส่งตรงจากนิวยอร์กเลยนะยะ
โอ้เลยจ้า
แต่ของอ้อมนะคะ สั่งตรงมาจากปารีสเลยนะคะ G-string ด้วย
G-string ด้วยนี่ G-string ด้วย
อ๋อฟังเป็นจีสปริงมาเจ็บไปโหง คือว่าอย่างนี้คือว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนเล็กน้อยจ้ะ
แคนเซิลเหรอคะ
ยกเลิก
ไม่ได้นะคะ
แต่ อย่าเครียดขนาดนั้นเดี๋ยวแกเร็วจ้ะคือว่าอย่างนี้คือในวันนั้นนะบังเอิญว่าลูกค้าพวกเราเนี่ยชวนเราไปปาร์ตี้กับพวกเขาก่อนทำไมคนทำการค้าทำการขายมันจะไปปฏิเสธเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมพวกเราก็ต้องไปกับเขาก่อนก็กะจะชวนพวกน้องๆนี่ไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวนะพอมีโอกาสปั๊บเราก็แอบย่องหนีไปฉลองปาร์ตี้กันเอง
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ว่าจะไม่ได้เที่ยวซะแล้วสิ
นี่แต่มีข้อแม้นะว่าทั้ง3คนนี้นะจะต้องแต่งชุดเป็นผีนะเอาให้เหมือนจริงที่สุดเลยแล้วก็เอาผ้าเนี่ยคลุมหน้าให้มิดชิด
ใช่ใช่นี่แล้วหลังจากนั้นนะแล้วก็ค่อยย่องแอบแอบแอบลงมานะแล้วก็ออกทางประตูทางด้านข้างนะแล้วหลังจากนั้นคือสังเกตว่าก็จะมีรถแวนจอดอยู่นะเป็นแวนจอดอยู่แล้วก็ค่อยเข้ารถแวนไปปิดประตูปะขับรถออกไป
ท่าทางจะสนุกนะคะทำอะไรที่มันแบบ หลบๆซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
วันฮาโลวีนนี้ยะ มันก็ต้องมีอะไรที่หลอกๆกันหน่อย
แต่ดูเหมือนกับว่าเรากำลังหนีอะไรที่ดุร้ายแล้วก็โหดอำมหิตไงไม่รู้นะให้ใครรู้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ อย่าไปพูดถึงเรื่องความโหดอำมหิตนั่นเลยดีกว่านะเรามาหาความสุขของเรา
ใช่
ดื่มจ้าดื่ม
ดื่มเพื่อฮาโลวีน
วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงหน้าเมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน
พี่ โอ้เลยนะกลัวกว่าผีอีกเหรอโอ้ฝันอะไรฝันมาโอ้ตกใจหมดเลยควันมาควันมานี่ควันมาควันมานี่ไงเห็นไหม
นี่ทีหลังอะอย่าเล่นแบบนี้อีกดูสิเสื้อผ้าหลุดหมดเลย นี่
น่ารักจะตาย
ดูดิเนี่ยน่ากลัวจะตายดูดิหน้าก็
ใครน่ากลัวกว่ากัน
นี่ไง
โอ้น่ากลัวกว่าผีอีกเหรอ ไปหน่อยพาไปหน่อย
เฮ้ย ทำไมไม่มากันนักนะให้แม่สามสาวจะเบี้ยวแล้วเปล่าตะพัน
ผมว่าน่าจะแต่งตัวนานนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นท่านรอง คนเข้าเยอะแล้วด้วย
ใช่เลยตรงนี้ คิดถึงซะแล้วคิดถึงซะแล้ว เห็นใจกันหน่อย เฮ้ย เอ้ยสเปนนี่สามสาวนี่ใช่เปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แน่ๆจำท่าเดินได้จำท่าเดินได้
ใช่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 นั่นไง เสื้อขาวของผม
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พวกเรานะ เรามีโบแดงๆให้กับสาวคนสวยด้วยจะจำกันได้ไง
ติดโบก่อนนะจะได้จำได้นะให้ติดตรงไหนติดตรงไหนติดตรงนี้นะ
อ่ะหอมนิดหอมนิดนึง เข้าไปรอก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวตามไปนะคะ
จ้าจ้า
ไม่ลืมจิกกี้จิกกี้
อย่าลืมนัดหมายนะคือรถตู้นะคือรถแวนนะอย่าลืมรถแวน
ไม่ไหวแล้วล่ะบอสผมว่า
ได้เวลาแล้ว
ปฏิบัติการ
น้องพาชื่นจะพูดครับ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการจับฉลากนะคะ เราก็จะให้ทุกท่านนะคะ มาจับดาวพวกนี้แล้วก็ไปดูซิว่าได้เบอร์อะไรไป
ยังไม่ได้เลย
แล้วก็ถ้าใครได้เบอร์ตามที่อยู่ในฟักทองนะคะ ก็จะได้ไปเลยค่ะ Magic Woman นะคะ ไปกินฟรีดื่มฟรีที่ร้านของอากูสุดหล่อนะคะ ที่ ร้านนี้นะคะเป็นเวลา1 สัปดาห์ค่ะ พ่อเริ่มเลยดีกว่าค่ะ มา
ได้เลยครับได้เลย มาดิ
นะคะ
หน่อยพี่
เอา